ไม่ไปไหนอุเทนวันนี้กูมีนัดกับพรรคพวกเรื่องธุรกิจพี่ไปตอนเย็นกลับมานะเจ้าหน้าที่จับตาดูอยู่น้องเหงามากพี่จากไปกลัวพี่พบภยันตรายตอนเย็นพี่กลับจะลาก่อน กลุ้มใจมากเลยพี่ทำอะไรมั่ง นะน้องกลุ้มใจอะ นักร้องรับเชิญมาใจนักร้องรับเชิญมาเชื่อไว้มาร้องเพลงงานปีใหม่คืนต่อลือดูเวทีเขาตั้งไว้แล้วก้องเคยเวทีก้องกูเอียด เจ้าจำ มึงไปบอกมาชูสักเพลงก่อนเดี๋ยวมา อะไรหานคอยาวกว่าเป็ดนะครับ อุ้ย นกเอี้ยงตายเมื่อไรเพิ่งตายเมื่อตอนบ่ายเป็นไงตายนกเอี้ยงแมวคลุบ บอกว่าอุบาท แกไม่รู้เรื่อง ไปได้น้องปักพร เดี๋ยวผมเร่งไปซอยนรกสักเดียว นัดเศร้ามอนไว้ พี่อย่าไปนานนะ เฮ้ยจริงพอออกจากบ้านไอ้พอลุดเมียมันเอี่ยมร้อยกว่าป้า อย่ากลับและบ้านนะอย่ากลับ ตั้งเต่าได้ป้าไปไอ้มอนดู ป้าไปไอ้กาเบนดู ยาง45เป็นเศร้าใครไม่บอกกูไม่บอก กูอยู่บ้านกินข้าวกับหมดกันเลยกูไม่เคยยากหรอก แต่พวกมันไม่มีความรับผิดชอบ เคยอย่างนี้ ไม่โอ้ยตายแล้วนึกว่าพวกจานก็โทษค่ะ แม่ โอ้โห ลมอะไรพัดพาเธอมาถึงที่นี่ ได้ข่าวว่าพ่อเธอไม่สบายอะน้องค่ะแต่อาการของพ่อดีขึ้นน้องเอายาไปรักษาพ่อ พี่จะไปไหนก็มาคนรักไง บอกกี่ครั้งกี่คราวว่าเธอเนี่ยบอกว่ามีหนี้สินท่วมท้นตอนนี้พ่อไม่สบาย บอกว่าแต่งงานกับพี่จะได้สุขสบายจะได้ไปอยู่กินกับพี่ แต่พ่อไม่สบายมาพูดเรื่องรักได้ไงอีกอย่างหนึ่งน้องกลัวจ้ะผู้ชายรักง่ายนายเร็ว กลัวพี่สมใจเลยพี่คงจะไปมีใหม่ไง รักกันชอบกันจะต้องดูใจกันก่อน พี่มีอาหารที่ดีกินอยู่แล้วพี่จะไปหาใหม่ทำไม ตกลงนะแต่งงานกับพี่จะได้สุขสบาย อย่าอุบาทว่าไอ้เปรตเนอะ ผู้ยิ่งในหมู่บ้านกี่คนเลวแกมึงหลาพรหมจรรย์เลวพาไปค่ายทอง ล้านเศร้ากูกันไอ้เปรต มึงตื้อว่ามึงมีตังมึงทำได้เป้ทำเปือน วันก่อนกูเป็นพนักงานเสิร์ฟไอ้เปรตเนี่ย หนังห้องอาหารกูส้มเหล้าให้แขวกวานกูกัน กูตบกับทาสอยู่ไอ้เปรต มึงหยุดไม่หยุดปากกู เล่ผู้ยิ่งเป็นดอกไม้ริมตั้งเงินทองไม่ใจซื้อกันได้ไม่ต้องมาดูโต้ก็ว่าเราไม่ตัง พูดเอาตังมาโอ้อวดมึงหยุด กูเพิ่งรบกับพวกมันนะ กูตบตาหลุดลาวเละ พี่ไปด่าเขาทำไมอ่ะ ชาติเกลียดนี่พาหลานกูไปขายของ ขอโทษจ้ะพี่อุเทน อย่าติดใจ น้องไปเลยนะ พ่อคงจะคอย ไปอยู่กับพี่ ปล่อยสิ บ้านเมืองมีขื่อมีแป ชาติหมา มึงทำอย่างนี้หมายความว่าไง กูไม่ใช่ดอกไม้ริมทางอะ กูมีศักดิ์ศรี น้องสาวมึงถ้าเพื่อนทำพันนั้นมึงอีรับได้ไหม มึงรังแกลูกสาวเพื่อนเลย ถ้ามึงมีน้อง แม่มึงน้องมึงถ้าก็ทำพันนี้ ไปอยู่กับพี่ มา ไม่ไป บ้านเมืองมีขื่อมีแป พี่ไม่เกรงใจกฎหมายบ้านเมือง พี่ทำอะไรลงไป มานี่ ปล่อยสิ <laughs> แม่มเปียแช่ได้ไอ้เปรต ก็ตบหัวเราะ <laughs> มึงแก้มัดกู พี่ทองมาทางนี้ ชาติระยำ ชาติอัปรีย์ บ้านเมืองมีขื่อมีแป แต่หยิกลูกสาวก็มาหยิกหมูเถื่อนไอ้เย็ดแม่ เปรตสิ้นมนุษย์เลว โอ้ย โอ้ย ไร แม่มตั้งท้องวัวได้แกมึงเกิดมาเปรต แม่มตั้งท้องวัวพอเมาเหล้าเมากับแม่มึง ไม่ใช่เขากับตั้งใจเขากับเมา จำไว้มั่งคนหญิง ผัวเมาเหล้ากลับบ้านเลยอย่าถางขาให้เด็ดขาด กูเกิดมาอุบาทว์เมื่อไอ้ปีนี้เจ็บหัวตายโหง แม่ม เถียงเออ เถียงเออ กูไม่ได้พูด ไม่พูดพรือมึงเถียงในใจกูได้ยิน ลูกเดือกดึบดึบ แม่ม ตายโหงเนี่ยเด ไม่ใช่วิทยุมือถือนะนี่นะ รุ่นนี้ไม่ต้องเติมตังค์นะ กูบอกไอ้โล ไอ้เนี่ยไม่ใช่วันถูคอ ไอ้เนี่ยวันแทงคอ รู้เรื่องกัน ตายโหงเละ มึงตบหน้ากู น้องมัดไว้จับนะครับ อย่าเลี้ยงนี่คนอุบาทว์ พ่อแม่พี่น้องเขาได้อยู่ดีมีสุขเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมือง เขาเหนื่อยวันๆ ไม่ละคนไม่ได้อยู่กับลูกกับเมีย นอนกอดวิทยุมือถือ เจ้านายเรียกพาใดต้องไป เหตุการณ์ตรงไหนเกิดต้องไปทันที ระยำอัปรีย์ ไอ้แก้วมาทางนี้มา กูไม่ใช่ทำได้ กูแทงลูกก็ตายโหง ไอ้ทองเตรียมแขวนเขี้ยวหมูเถื่อน จำกลัวเคย ได้มาแต่ไหนเขี้ยวหมูเถื่อน น้าบ่าวให้ แกยิงหมูเถื่อนตาย แกว่าพามาแขวนคอยิงไม่เข้า กลัวหมูอันนั้นเก่งจริงมาถูกยิงตาย แกมึงได้เขี้ยวแม่ทอง ไอ้ปีนี้ไอ้หุ่มไม้เขี้ยวบ้าบ้า ชาติเปรตสิ้นมนุษย์เขาเลว พี่ลุกขึ้นนะ ที่เลวก็เลวกันไป มึงรู้หรือเปล่าว่ากูเป็นใคร ผมไม่ทราบ แต่ผมช่วยเหลือผู้หญิงไว้ไง อุเทนเว้ย เฮ้อ กูมีลูกน้องตาเป็นสับปะรด กูมีเงินเป็นพันล้าน กูสั่งให้มึงตายวันไหนก็ได้ ไอ้ยะ นี่สั่งให้เราตายป่าใดก็ได้ เออ ไหนยิงรูโบงกูสักนัดก่อนนี่ ยิงให้เข้าแก่หัวรัดดวงนะ ยิงเต้ เหยียดเป็นบ้านเมืองมีคือมีแพ้ มึงยิงกูตาย มึงคิดว่าพวกกูยอมเหรอไอ้เปรต มึงก็มีพี่น้อง กูก็มีพี่น้อง เอาตา กูตายไปพรรคพวกกูไม่ยอม พูดแล้วมีตังค์เป็นพันล้าน ไอ้พวกคนจนไม่อยากจะคุยด้วย กูไม่ใช่อยากคุยกับมึง แต่กูชี้แจง เพิ่งมาแต่ปัตตานีนะ กูบอกให้รู้นะ โอ้ย ได้ติดรางเลย ไม่รู้นี่ว่ากูเป็นใคร มึง เอ้า พวกโรงเรียนแกปัตตานีใคร เอาละ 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 เพราะว่าหน้าไม่แกนราธิวาสใคร ควันคอพระแกยะลาใคร มึง ทั้งเพเนี่ยกูถามนี่ว่าใคร กูไม่รู้ที แหลงทำแม่มเลย ไอ้ว่างไหมกูตกใจแกตายเดียว พูดแล้วมีตังค์กับคนจนไม่คบ มึงมีตังค์เป็น 10 ล้าน กูถามทีว่าข้าวสารแกมึงกินนั่นเคยทำนา ไม่ใช่คนจนเหรอ กูอยากอีทราบทีว่าเถ้าแก่ไหนลงไปไถนาอยู่กลางทุ่ง เปล่า คนจนมาไม่ คนรวยตายโหงจะไปเสียกัน อย่าติดใจนะครับ ไม่ได้พาดพิงใครเรื่องหนังนะ ผมแหลงจริงจังถึงอารมณ์ อย่าตกใจพี่น้อง แลหนังแลบาย ง่วงนอนยกขึ้นกลับบ้านได้พร้อม มันไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวกูเลิกไม่เล่นตัวพุทธ ไม่เล่นตัวพุทธ แลให้บาย ครับ คนรวยไอ้ตายก่อน คนจนรู้เสียกัน กินแต่ของมันๆ โบโซ กับคนใช้เขา กลางคืนเคลีย เคลีย เคลีย พออายุ 80 ปีเป็นอัมพฤกษ์เที่ยวเดินในเมือง พุดแย้ง พุดแย้ง เหยียดแม่ลักทุบเสียเนี่ยไอ้โบนี่ ในเมือง ในเมืองไปแล้ว หัวรุ่งแกลูกหลานเดี๋ยวพาเดิน พุดแย้ง พุดแย้ง ไอ้ลักทุบเสียนี่ ดูถูกนักหนา ดูถูกคนจน มีตังค์เป็น 10 ล้าน อยากกินที่ข้าวสารแก่คนจนทำนา ต่อเช้าผัดเผ็ดใบ 500 กินที แกงเลียงเหรียญ 10 กินที เกิดแม่มแล้วไม่เกิน 3 วันตายโหงไอ้เปรตเด้อ อุบาทว์เขาแล้ว ไอ้ทองรบจริงแล้วมัน แต่ว่าถูกตบใจทอง เสย <laughs> พอดีดู กูไปดูโดนสัก ดูหลานกูไปซน ซนโดนสัก กูไปเยี่ยมหลานสาวเดียว พอดีนักเรียนสามสี่คนมาเล่นลูกอะไร มาเล่นกีฬา หนัวเกงดำได้เสื้อขาว แต่งชุดพละ เล่นอยู่ตรงไหน เล่นหน้าโรงเรียนเลย มาเล่นลูกอะไรกลมๆ ขาวๆ คลายบอล โอ้ คลายบอล โอดิบเลย โอดิบ อ๋อ วอลเลย์บอล กำลังเล่นวอลเลย์บอล มาดูเล่นพรือ ลูกวอลเลย์บอลมาเข้าตีนกู กูซัดเปรี้ยเดียว ลูกวอลเลย์บอลลงไปลอยอยู่เต็งเคลงในสระน้ำ สี่คนเดินเข้ามาหากู หนัวเกงดำใส่เสื้อขาว โอ้ร้อย พอลุงนี่ก็เล่นกับข้อมือ เธอเล่นกับตีนวะ น่าชกวะ กูโร่เลยกับเด็ก กูว่าชกกันนะวะ <laughs> กูนึกในใจ กูซัดเปรี้ยเดียวนี่ กูใส่เสื้อคอกลม กูว่าชกกัน มันว่า โอ้ ก็เรียกมันว่า เติ้นถอดเสื้อ แต่พอลุงน้ำหนักพอได้เท่าๆ กัน มึงใส่เสื้อคอกลม พอกูเอามือถอดเสื้อ พอเสื้อปิดตาไม่ทันหลุดพ้นจากหัว ปึ้งปัง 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 พอเสื้อพ้นจากหัว สูญชาติแล้ว เหยียดพร้อมกูเจ็บระบมเลย เด็กรุมชก กินข้าวเสร็จกูหัวค่ำบ้านหลานสาว กูว่าต้องตามล่า สั่งเหล้าขาวโทษหนึ่ง เมาตาลาย ไปพบแกเนยอยู่กลางดน อยู่กลางดน หญ้าคาสูงเทียมเอว เหยียดผมนั่งหยบอยู่ป่าหญ้าคากลางดน กูย่องไปแต่กลางแล้วกูซัดเปรี้ย นานทำกับกูกองอยู่ตรงนั้น กองอยู่เลย นักเรียนกู เฉย ซัดเอาละกิโล เหยียดแม่ม เจ็บแก่ตายโหง